เปิดใบออกเขาก็สิได้งามๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่อ่อนๆยาวๆลำขาวๆพู้นน่ะ นะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บดอกแคฝรั่งนำกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ดอกแคฝรั่งกำลังบานพี่น้องเขาออกดอกแล้วจ้า แต่อยู่สูงสูงพี่น้องเอ้ย พาเก็บเอาอันที่อยู่ต่ำๆเนาะจ้ะ ไปทอดใส่ไข่แซ่บๆจ้ะ ดอกอันนี้หอมหอมพี่น้องเนี่ยจ้ะ เก็บเลย เก็บอยู่บนสะพานนี่พี่น้องนี่เบิ่ง ข้างล่างเป็นเป็นคลองน้ำจ้ะ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เอาบ่ได้นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พระเอกพามาพระเอกหยุดจ้ะพี่น้องพู้นอยู่สูงๆไหมพี่น้อง โอ้น่ะสูงๆพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยแม่นหมดเดะพู้นพู้นสูงๆพู้น ปีนี้ดอกแคฝรั่งหลายหลายจ้ะ แม่นหมดพู้นข้างในมันต้นดอกแคฝรั่งหมดแต่ว่า เอาบ่ถึงพี่น้อง นี่ก็ยื้อเอาเดะจ้ะนี่ ตอนที่ป้ายุเคยไปเก็บนั่นไอ้เขาจะต้นบ่สูงแต่ว่าเขาบ่ทันได้ ดอกบ่ทันได้นั่นเนาะจ้ะดอกเล็กๆอยู่ นั่นร่วงแล้วพี่น้อง ว่าสิร่วง Ich kann nicht mehr. <laughs> Ich kann nicht mehr. Da, du musst selber da.
Hm? Hier.
Ah, ja. Nee, geht nicht. Nur hier.
Doch, geht. Aber ich kann das nicht holen, ich muss so abmachen.
Ah.
Nur die Dinger, ne?
Ja.
Sawadee Krap.
<laughs> มาหยังมื้อนี้หือ
Mach selber ab dann das Grünzeug.
มาทำอะไร
Sakamalai. Was ist das?
มาทำอะไร Was machst du?
Makam, Makamalai. Ich pflück hier die Dinger für die Ravi.
อืม
Für die Ravi waren.
<laughs> อือฮึ
Blüteklau.
<laughs> เออลุงจอดว่า มาลักเก็บดอกแคฝรั่งพะนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลักดอกพี่น้องอันนี้ แคฝรั่งนี่เขาจะขึ้นอยู่ที่ที่หลวงล่ะค่ะพี่น้องเราสามารถเก็บได้จ้า เก็บหลายปานใดสิเก็บเป็นหาบก็เก็บได้ค่ะพี่น้องถ้าเอาได้ อืมเอาบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องมันอยู่สูงสูงค่ะอยู่สูง เอาระวังหัวสักเด้ออืม พามาเก็บดีดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่กินเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ลุงจวดนี่พาเก็บผักป่าพาเก็บเห็ดดี อืมเห็ดก็กินแต่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูจั่งซี้นะจ้ะเห็ดมะโรเนอะค่ะใช่ โอ๊ย Nein, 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 muss nicht. Muss nicht. Lass, lass, lass. Zu gefährlich. อืม พอแล้ว Ich reicht das. อย่าเฮ็ดให้เสียวหลายลุงจวด โอ๊ย อืม อยู่ไกลปานใดก็สิยื้อเอา Das reicht zu weit. หัวสักลงหั้นบ่ไหว <laughs> คลองน้ำ
Besser wie nichts.
<laughs> ลุงจอดว่าได้นิดเดียวไคกว่าบ่ได้ว่าซั้นว่า วันนี้มาเก็บผักชีล้อมจ้าพี่น้อง ผักชีล้อมจ้า ป๊าดพี่น้องเอ้ยผักชีล้อม เราขึ้นดอกแล้วค่ะพี่น้อง เก็บเอาดอก ดอกไปลวกจ้า ผักอันนี้จะลวกหวานแซ่บเด้อจ้านี่ เป็นใบ อืม เขาขึ้นสูงน่ะเก็บ เดี๋ยวเก็บเอาอัน ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะพี่น้องมาเก็บผักชีล้อมนำกัน เก็บดอก ดอกผักชีล้อมจ้ะ เก็บดอกผักชีล้อมไปลวกค่ะพี่น้อง ไอ้ ว่าสิมาเก็บยอดล่ะจ้ะแต่ว่าเขาเขาแก่ไหมพี่น้องเขาสูงขึ้นสูงแล้วเนาะจ้ะเขากำลังสิออกดอกทีนี้ก็เลยสิเก็บดอกไปลวก อ่าผักชีล้อมนี่ ลวกแซ่บแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง อืม อืม เขาก็สิเด็ดเอาตั้งแต่ยอดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก้านเขาก็อยากแก่แล้วนะจ้ะ เก็บไปลวกพี่น้อง เก็บไปลวก หวานดีผักอันนี้จ้ะ กินสดก็ได้คือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าดอกนี่ ป้าอยู่สิเอาไปลวกเนาะจ้ะ อืม ฮะ เปิดออกพี่น้อง เปิดใบออก มันอ่อนเลยข้างใต้ ใต้ใบเขา อู้ เปิดใบออกเห็นนั่นอยู่ตั่วล่ะพี่น้อง เปิดใบออกเราจั่งค่อยเห็นหลายจ้ะ อืม ใบเขาคลุม อืม เปิดออกเห็นบ่พี่น้องพู้นน่ะ จ้ะ ต้นอ่อนๆเนาะจ้ะ อืม ดอก อือฮึ เปิดเบิ่งเนี่ย คันเราบ่เปิดเราก็สิบ่เห็นนี่เห็นบ่คะพี่น้องเขากำลังเนี่ยยอดจั่งซี้เนาะจ้ะ ยอดอ่อนเขากำลังออกดอก นั่นล่ะ เปิดออก เปิดออก <laughs> จ้ะ ต้นมันอ่อน นี่เห็นบ่พี่น้องพู้นน่ะ ยอด ยอดอ่อนเห็นบ่จ้ะ เนี่ยเขาจะขึ้น เขาจะออกดอกนะ นี่เขาเปิดออกเห็นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้อง นี่จ้ะพู้นน่ะ มันอ่อนเห็นบ่จ้ะ เออป้ายุเห็น เออนี่ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเห็นไหมจ้านะ ต้องเปิดเอาแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันก็ใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะอืม ถ้าเราเปิดใบออกเราก็สิได้งามๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่อ่อนๆยาวๆลำขาวๆพุ่นน่ะ น่ะลวกเป็นตะลวกหวานแซ่บเนาะจ้ะ ดอกพี่น้องเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เปิดให้ดูจ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่ ดอกผักชีล้อมจ้ะ มีอีกบ่นี่พี่พี่น้องพูดน่ะ เห็นไหมจ้ะ เออ ค่ะ ขาวจั๊วะ มีอีกบ่ นั่นล่ะป้าอยู่เห็นอันหนึ่งอยู่ไสเนาะ อืม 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 อืมหม้องนี้หลายดอกอยู่พี่น้องอ่ะ จ้ะ นะคะ <laughs> เอา เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้ะเด้อ ป้าอยู่ก็อยาก เก็บงามๆให้ชมนะจ้ะ แต่ว่าคันเราบ่เปิดเอาจั่งซี้เราก็ นั่นบ่คันป้าอยู่ เก็บอีกแบบหนึ่ง เอฟ ซี ก็สิบ่เห็นนะจ้ะพี่น้อง ก็อยาก เปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ เปิดให้เบิ่งลำเขานะจ้ะนี่ จ้ะเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ดอก จ้ะเนาะ เปิดให้เบิ่ง พอแล้วจ้าบัดนี้ โอ้ยบ่ได้ เห็นไหม พระเอกป้าอยู่นั่งพิงแดดนะคะพี่น้องแดดกำลังอุ่นพี่เดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง เอ้เพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นได้ นั่ง พิงแดดพี่น้องเอ้ยทั้งอาทิตย์บ่เห็นแดดพี่น้องเห็นก็เห็นเทื่อละคราวนะจ๊ะ มื้อนี้แดดจ้าแต่เช้าเลย บาดพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ มันซ้อนบ่พี่น้องขาวจั๊วะจะแม่นงาม
พี่น้องมาเด้อมาเอาผักไปลวกไปกินพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ลวกหวานแซ่บจ้ะนี่ เฮาจะเอาใบเขาไปใส่ยำก็ได้เด้อจ้ะนี่เพราะว่าใบเขาจะกินคล้ายๆผักขึ้นฉ่ายมาจ้ะนี่ ใส่ ยำก็ได้เนาะจ้ะเฮากินสดจั่งซี้ก็กรอบหวานอร่อยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอยู่กับลุงจอนเด้อจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า